ได้ตามที่ ใจเราต้องการว่าถ้าเราอยากสวยนะคะก็แค่ปากซอยก็แค่ปากซอย
พอเราอยู่ในช่วง
60บวกบวกบวกจากแก่
<laughs> ไม่สะดวกแก่
จากแก่ บวก
โอเคครับและทีนี้วิธีพี่ใหม่เช็คนะพี่ใหม่ก็ก้มแล้วสะบัดงี้เลยก้มแล้วสะบัดสะบัดสะบัด เสยเอานิ้วเนี้ยเสยเข้า วิธีการเสยคือใช้นิ้วอย่างเงี้ยนะครับสอดเข้าไปแล้วก็เสยปุ๊บอย่างนี้เลยแล้วเขาก็จะเป็นริ้วๆเลย เนี่ยทีนี้ก็อยู่ทรงทั้งวันเลย เพราะว่าการเทคนิคการซอยเห็นไหมพี่ใหม่ว่าเขางุ้มเข้า และดูไม่เป็นทรง A ที่แบบ
ร้านที่เราถูกใจเราก็อยากมา
อืม อ่า
ดูว่าทรงผมจะรับกับใบหน้าเราไหม
อืม
แนะนำเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้หรือว่าใน TikTok นะคะ ขอให้มาได้เลยค่ะเพราะว่าช่างก็เป็นกันเองค่ะ ไม่ถือตัวคือแนะนำไม่ดีมากค่ะ
อ๋อไม่เออใช่ใช่ แต่ต้องจองก่อนเนาะพี่ใหม่เนาะเพราะว่าคิวค่อนข้างแน่นเนาะ
ค่ะใช่ต้องจอง เพราะนี่ก็พลาดไปเพราะว่าเราไม่ได้ลงปิดหงอกเดี๋ยวต้องมาอีกรอบหนึ่ง
เออ คือพี่ใหม่คุยไลน์ก็คือแค่เราจะซอยผมแต่ในใจพี่ใหม่อะอยากทำแต่ว่าไม่ได้บอกช่างแว่นว่าจะพรางผมขาวปิดผมขาวด้วยก็เลยวันนี้ได้แค่ซอยไปแล้วเดี๋ยวเรานัดคิวกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
นวดลูกค้าก็มารอแล้ว <laughs> เพราะว่าคือของแว่นคือมันมีคิวรันต่อนี้พี่ใหม่คือเป็นครั้งแรกของพี่ใหม่
ค่ะเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวแว่นเปิดประตูให้ โอเค ครับพี่หวัดดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พี่มาจากไหนเอ่ยมาหาช่างแว่นเนี่ย
พัทยาค่ะ
มาจากพัทยาเนาะแล้วก็วันนี้พี่อยากได้ประมาณไหนยังไงครับผมไหนบอกช่างแว่นหน่อย
ก็คือ สั้นเท่าคางเสมอคาง
โอเคแล้วก็ layer ไล่ให้มันปิดกรอบแบบ layer แบบนี้เนาะเพราะอันเนี้ยคือมันตรงๆมันไม่มี
ค่ะค่ะ
layer ไม่มีอะไรเลยแล้วผมของพี่ชมัยพรคือมีความแห้งเสียฟูและข้างหลังไม่ทุยเลยนะครับทุกคนเนี่ยคือข้างหลัง
ใช่
แว่นจะพูดให้เห็นภาพก็คือเป็นบ๊อบแบบทรง A ลงมาแบบนี้แล้วก็บาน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 ออกเนาะ
ค่ะ
ไม่มี layer ไม่มี texture แล้วก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างแบนนะครับทุกคนเนี่ยแล้วไปทำเป็นบ๊อบทรง A มันก็เลยยิ่งป่องยิ่งบวมยิ่งฟูกันไปใหญ่เลยเนาะโอเคเดี๋ยวกล้องแพนมาฝั่งนี้ครับนี่ ผมชั้นในของพี่ก็มีหยักโศกนะครับ แล้วค่อนข้างฟู วันนี้ก็ได้ซอยผมกันไปก่อน แต่ว่า ไม่ได้ทำสี เพราะว่าพี่ไม่ได้แจ้งกับช่างแว่นไว้ก็เลยคิวไม่ได้เลยได้แต่ซอยไป
ค่ะ
อยู่พัทยาตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานัดคิวกันใหม่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวแว่นขออนุญาตยกตรงนี้แป๊บนึงนะครับ แล้วพี่รู้จัก ช่างแว่นทางไหนอะครับพี่
ดูทาง YouTube แล้วก็ TikTok
อ๋อ คือตามทั้ง TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามา make over กัน เดี๋ยวแว่นจะพาพี่ไปสระแล้วก็บำรุงก่อนนะครับ เพราะผมพี่เสียมากแล้วจะทำให้พี่ make over เปลี่ยนเลย ทีเนี้ยข้างหลังก็คือจะทุย แล้วตรงนี้ก็คือจะไล่แบบ layer แบบนี้เลย เขาก็จะหวานนิดนึงเขาจะไม่ป่องไม่เป็นแบบนี้ละ
หลังจากที่เราสระผมบำรุงเส้นผมให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ พาพี่ลูกค้านะครับมากำหนดความยาวปั้นทุยกันนะครับทุกคนช่วงนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าบางคนมีขวัญย้อนบางคนผมบางบางคนผมหนาและมีผมหยักโศกตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดจุดทุยเลยครับแต่ละคนจะทุยมากทุยน้อยขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะครับพี่ๆเพราะฉะนั้น เราก็จะออกแบบเพื่อให้เข้ากับ แต่ละบุคคลไปนะครับช่างแว่นก็จะ ถามคุณลูกค้าก่อนเลยว่าอยากได้ทรงประมาณไหนแล้วก็จะมาวิเคราะห์ว่าทรงที่ลูกค้าอยากได้ เหมาะสมไหมแล้วก็จะมาดูตั้งแต่กะโหลกศีรษะดูตั้งแต่การแต่งตัวบุคลิกภาพแล้วก็โครงสร้างของเส้นผมรากผม แล้วก็ กะโหลกศีรษะตัวนี้เราก็จะมาดูกันว่าความเหมาะสมและสิ่งที่อยากได้เป็นไปได้ไหมแล้วก็จะออกแบบเพื่อให้เข้ากับแต่ละบุคคลโดยเฉพาะนะครับ สังเกตเห็นไหมครับแต่ละ EP ก็คือจะมีทรงที่คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเราออกแบบในแต่ละบุคคลต่างกันแต่คือกรอบทรงเดียวกันนะครับอย่างเคสพี่วสาก็คือ มีเป็นคนตัวสูงคอยาวเพราะฉะนั้นเราจะตัดสั้นมากไม่ได้นะครับก็คือยังคงมีลายอยู่ตรงคอเพื่อที่จะ ลดทอนความไม่ให้คอของพี่วสานั้นยาวนะครับทุกคน และแต่กะโหลกศีรษะของพี่วสาแบน ทีนี้ทำยังไงให้คอไม่ยาวและหลังทุย เราก็จะต้องมีลากไทรลงมาเพื่อทอนไม่ให้คอยาว และ ทำยังไงให้กะโหลกศีรษะทุยโดยการดันเนื้อผม มันก็มีวิธีในการออกแบบในแต่ละเคสในแต่ละทรง กันออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยในการ ออกแบบทรงผมให้แต่ละบุคคลนะครับ ขออนุญาตพูดถึงเรื่องการจองคิว กับ ร้านทรงไหนนะครับ ก็อยากจะให้พี่ๆ add Line ช่างแว่นไว้นะครับ แล้วก็โทรมาสอบถาม add Line แล้วก็ทักแชทมาว่าคิวว่างวันไหนบ้าง หรือไม่พี่ก็ระบุวันมาแล้วช่างแว่นก็จะดูตารางคิวให้ตรงกับพี่ๆนะครับ แล้วก็เราก็คุยกันว่าสะดวกวันไหนยังไง แล้วก็ทำการมัดจำจองคิวนะครับ เพราะว่าที่ร้านมีลูกค้าค่อนข้างเยอะ เวลาจองก็คือจะต้องมีการมัดจำจองคิวไว้ เพื่อกันที่ ลูกค้าจองแล้วไม่มานะครับ มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เลยต้องทำการมัดจำจองนะครับพี่ๆ แล้วก็การมัดจำจองก็คือจะส่ง QR code ของร้านทรงไหนไปให้นะครับ แล้วก็มัดจำมา 200 บาทสำหรับการจองคิวนะครับ แล้วก็การซอย ค่าบริการการซอยผมของทางร้านอยู่ที่ราคา 700 บาทนะครับ อันนี้ก็จะสระและบำรุงอยู่ ในราคานี้เลยทั้งหมดนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ 700 บาทไม่มีเกินไปกว่านี้นะครับพี่ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็จะหยุดทุกวันพุธนะครับ แล้วก็ถ้าพี่จะ ทำสีด้วยเวลาเราคุยกันก็ ช่วยแจ้งมาด้วยนะครับ ว่าจะทำสีจะทำสีปิดผมขาว จะทำไฮไลท์ก็แจ้งมาให้ทางช่างแว่นช่างแดนทราบด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะติดลิงก์ติดเบอร์โทรติด Google Map ไว้ให้พี่ๆที่สนใจที่อยากจะ เข้ามาซอยผมกับช่างแว่นนะครับ แล้วก็ จะมีทำเคมีก็คือพี่ช่างแดนก็จะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำเคมีทำสีนะครับ แล้วก็ซอยก็เก่งครับ พี่แดนซอยเก่งมากครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาสอบถามเช็คคิวก่อนที่จะมานะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยว เพราะว่ามีพี่ๆนะครับที่โทรมาหาช่างแว่นก็คืออยู่กรุงเทพโทรมาเยอะมาก เขาคิดว่าร้านทรงไหนเนี่ยครับอยู่ที่กรุงเทพ ทีนี้ก็เลยจะแจ้งให้ในคลิปเลยว่าร้านทรงไหนอยู่บ้านฉางระยองนะครับ ติดกับสน.บ้านฉาง สถานีตำรวจบ้านฉาง ระยองนะครับ ร้านไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่โทรมา สอบถามรายละเอียดและคิดว่าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ช่างแว่นดีใจมากเลยครับ แล้วก็อยู่จังหวัดไหนยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกับช่างแว่นหน่อยนะครับ เพราะว่าทุกคอมเมนต์ช่างแว่นจะบอกเลยนะครับ มันคือ กำลังใจในการทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แค่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเรื่องทรงผม ทรงผมแบบนี้ตัดยังไงแบบไหนเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็สนใจการตัดซอยกับร้านทรงไหนระยองนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันทำปอยหวานนะครับพี่ ตรงนี้จะเป็นปอยหวานที่เข้ากรอบหน้าทำให้หน้าดูเรียวนะ โอเค เคยตัดแบบนี้ไหมพี่ใหม่ <laughs> ลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวพี่ก้มหน้าหน่อยเดี๋ยวก่อนนะก้มหน้าโอเคครับ ทีนี้เรามาตัดกรอบหน้ากันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ช่างแว่นจะ เอาให้พี่ปัดซ้ายปัดขวาปัดได้หมดเลยนะ จะไม่ซอยให้ปัดได้ทางใดทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่หมูก้มด้วยโอเค ทีนี้เราก็จะมากำหนดความยาวกันจะอยู่ ประมาณ ใต้คางนะครับ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวแว่นเอาออกเลย ทีนี้เรามาเก็บรายละเอียดกัน ให้มันงุ้มให้มันเข้าทรงเนี่ยพี่ลองดูปุ๊บ ตรงนี้สไลด์ไลด์ไลด์แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เก็บอันนี้คือแค่กรอบทรงนะพี่ใหม่นะอันนี้คือแค่กรอบทรงแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เขา slope สไลด์เข้ากรอบหน้า ผมพี่สวยมาก ผมไม่เสียเหมือนตอนมาแล้วนะพี่นะ แล้วฝั่งเนี้ยที่มันป่องเราก็ ทำให้มันยุบเข้าและตรงเนี้ยเวลาพี่ เสยปุ๊บแล้วพี่ใหม่ดูในกระจก ตรงนี้มารับเห็นนะ เคยไหมอะทรงเนี้ยไม่เคยเลย <laughs> เนี่ยพอได้เปลี่ยนร้านแล้วได้เปลี่ยนทรง <laughs> โอเค แล้วพี่ใหม่ก็ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดเลยนะแต่รากผมของพี่ใหม่ตอนนี้คือแว่นจะทำให้มาทางนี้เพราะว่าพี่ใหม่ปัดไปทางนู้นอยู่บ่อย เนาะทีนี้แว่นขอเก็บไว้ปึ๊บปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ จะมีรายละเอียดตรงนี้นิดนึง โอเคหน้าตรงครับ ฝั่งนี้แบบเดิมครับโอเค โอเคครับ อันนี้พี่จะทัดหูก็ได้หรือไม่ทัดหูก็ได้นะครับ เราก็จะงุ้มเข้า ให้พี่ดูข้างหลังนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวพี่ดูข้างหลังนะครับ นี่ข้างหลังพี่ สวยไหม
ค่ะ
ทุยไหม
ถ้าเราสระแล้วมันก็ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่แฟบใช่ไหม
เดี๋ยวผมสระให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมสระให้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เห็นไหมว่าพี่ใหม่ไม่ต้องดัดเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม สวยหวานทุยมากเห็นนะ นี่คือข้อดีของผมเส้นใหญ่พี่ใหม่ <laughs> ถ้าผมเส้นเล็กนะแว่นแบบปั้นแบบโอ้โหกว่าจะทุยแต่เนี้ยคือให้เป็นธรรมชาติอันนี้คือเราไม่ได้เซ็ตเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแว่นจะพาพี่ไปสระผมแล้วก็บำรุงอีกหนึ่งครั้งแล้วมาเป่าแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งนะพี่นะ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเค
ได้ ยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยก็จะประมาณนี้เลยก็จะ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูมุมข้างหน้านะครับ นี่ เห็นไหมแล้วพี่ใหม่ก็แค่เอามือตะกุยแล้วก็แว่นอยากให้พี่อ่ะ ให้เอามาฝั่งนี้มากกว่าและให้มันอยู่ในลักษณะประมาณนี้เวลาเราทำแบบนี้โคนมันจะยกกว่าเดิมแล้วช่อนี้ก็จะเป็นช่อหวานช่อปิดที่แว่นสร้างให้เขารับกับกรอบหน้าของพี่ใหม่นะครับ แล้วตอนเวลาเราเสยปุ๊บ เขาก็จะเข้าล็อกพี่ใหม่ดู อัตโนมัติเลยอันนี้แค่เป่าอย่างเดียว เห็นนะ เสยได้ตลอดเข้าล็อกงุ้มไม่บิน ส่วนฝั่งนี้พี่ใหม่สามารถทัดหูได้ หรือว่า ไม่ทัดหูก็ได้เดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึงขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพี่ใหม่ตะแคงทางนี้ นี่เวลาเราทัดหูก็จะเป็นแบบหวานๆอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ โอเคเลยตรงนี้ก็จะเป็นปอยหวานและตรงนี้ก็ เหน็บหู เป็นไงมั่งเห็นไหมว่าไม่บิน แต่พี่ใหม่ต้องทำแบบแว่นก็คือสระผมแล้วก็เช็ดให้หมาดพอหมาดเสร็จแล้วก็ก้มแล้วก็เป่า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  แล้วก็พอเสร็จแบบนี้ใช่ไหมแว่นแนะนำให้ใช้ ตัว argan oil ซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ต้องซื้อที่ แบมือแบมือ หนึ่งปั๊ม นิดนึงแล้ว warm พี่วางเดี๋ยว มันจะหล่นไหม warm นี้เลย warm warm อย่างนี้เลยพี่ใหม่นี่ warm ให้เข้าง่ามมือ เคล็ดลับมันอยู่ที่ให้เข้าง่ามมือ พอ warm อย่างนี้นะแล้วพี่ก็ทำมืออย่างนี้ปุ๊บแล้วสาง แต่อย่าให้โดนหนังศีรษะนั่นแหละนั่นแหละ มันจะเข้าไปปิดเกล็ดผมแล้วทำให้ไม่ฟุ้งไม่ฟูแล้วก็ช่วยบำรุงผม หาซื้อที่ไหนก็ได้เขาเรียก
ใช้ได้ตลอด
ใช้หลังที่เราเป่า อย่าไปใช้บ่อย ใช้หลังเป่า หลังที่เราเนี่ยสระผมแล้วก็เป่าเสร็จเงี้ยแล้วเราก็ลูบอย่างเงี้ยแต่อย่าให้โดนหนังศีรษะนะลูบเพราะว่ามันจะเข้าง่ามนิ้วใช่ไหมแล้วมันจะเข้าล็อก แล้วพี่ก็จัดแสกจัดอะไรไป แล้วทีนี้วิธีพี่ใหม่เช็คนะพี่ใหม่ก็ก้มแล้วสะบัดงี้เลยก้มแล้วสะบัดสะบัดสะบัดปุ๊บแล้วทีเนี้ยเสยเอานิ้วเนี้ยเสยเข้า วิธีการเสยคือใช้นิ้วอย่างเงี้ยนะครับสอดเข้าไปแล้วก็เสยปุ๊บอย่างนี้เลยแล้วเขาก็จะเป็นริ้วๆเลย เนี่ยทีนี้ก็อยู่ทรงทั้งวันเลย เพราะว่าการเทคนิคการซอยเห็นไหมพี่ใหม่ว่าเขางุ้มเข้า
ค่ะ
และดูไม่เป็นทรง A ที่แบบ <laughs> มันจะไม่ได้ให้พี่ดูข้างหลัง อันนี้คือเป่าอย่างเดียวนะพี่ใหม่นี่พี่ใหม่ดูข้างหลังก่อน เป็นไงมั่ง
ค่ะ
ทุยไหม
ทุยไม่บาง
ต้องดัดอีกไหมไม่ต้องดัดแล้วเนาะ <laughs> รู้ไหมว่าดัดทิ้ง 3,500 ดัดผู้หญิงน่ะถ้าของผู้ชาย 1,500 ของผู้หญิง 3,500 นี่เห็นไหมว่าเราไม่ต้องดัดผมเลยเนี่ยใช้ชีวิตง่ายเลย
ค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับนี่พี่ใหม่มาจากเทพประสิทธิ์พัทยาใต้นะครับทุกคนที่บ้านทุกคนถามว่าทำไมจะต้องมาถึงที่นี่ที่นู่นก็ร้านทำผมเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้ พี่ใหม่แว่นได้เซ็ตทรงไหม
เป่าอย่างเดียวค่ะ
เป่าอย่างเดียวเนาะไม่ได้เซ็ตทรงอะไรเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้พี่ใหม่ตอบคนที่ถามว่าทำไมถึงจะต้องมาถึงที่นี่เพราะว่าแถวบ้านร้านเยอะแยะเลย
อ๋อ
บอกให้เขาฟังทิ้งว่าทำไมถึงต้องมา
พอร้านที่เราถูกใจเราก็อยากมา ดูว่าทรงผมจะรับกับใบหน้าเราไหม แนะนำเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้หรือว่าใน TikTok นะคะ ขอให้มาได้เลยค่ะเพราะว่าช่างก็เป็นกันเองค่ะ ไม่ถือตัวคือแนะนำให้ดีมากค่ะ
อ๋อไม่ ใช่ใช่ แต่ต้องจองก่อนเนาะพี่ใหม่เนาะเพราะว่าคิวค่อนข้างแน่นเนาะ
ค่ะจะต้องจอง เพราะนี่ก็พลาดไปเพราะว่าเราไม่ได้ลงปิดหงอกเดี๋ยวต้องมาอีกรอบหนึ่ง
คือพี่ใหม่คุยไลน์ก็คือแค่เราจะซอยผมแต่ในใจพี่ใหม่อยากทำแต่ว่าไม่ได้บอกช่างแว่นว่า
ค่ะ ใช่
จะพางผมขาวปิดผมขาวด้วยก็เลยวันนี้ได้แค่ซอยไปแล้วเดี๋ยวเรานัดคิวกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นวดลูกค้าก็มารอแล้ว <laughs> เพราะว่าคือของแว่นคือมันมีคิวรันต่อนี้พี่ใหม่คือเป็นครั้งแรกของพี่ใหม่เนาะ
ค่ะเข้าใจ ค่ะใช่
แต่วันนี้ได้ทรงไปพี่ใหม่เป็นยังไงมั่งบอกความรู้สึกที่แบบหลังจากที่ซอยกับที่เราดูตั้งแต่เกือบทุกคลิปเลยเนาะ
ค่ะก็ถูกใจสำหรับร้านนี้นะคะ ก็ได้ตามที่ ใจเราต้องการ เพราะว่าคิดแล้วว่าถ้าเราอยากสวยนะคะก็แค่ปากซอยมาถึงบ้าน
ไอ้
ค่ะ
บ้านฉางกับพัทยาแค่ปากซอยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค โอเคครับเพราะว่าพอเราอยู่ในช่วง
60บวกบวกบวกไม่อยากแก่
<laughs> ไม่สะดวกแก
บวก
โอเคครับเรียบร้อย สวัสดีครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่60บวกบวกบวกไม่สะดวกแก่นี่เดี๋ยวพี่หันข้างเลยหันข้างเลยเห็นไหมล่ะโอเคที่หันมาหาแว่น ขอบคุณมากนะครับพี่ใหม่โอ้ขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
คนนี้ดูทุก EP เลยนะครับ จนได้นัดคิวมาทำกับช่างแว่นเนี่ย ที่บ้านก็มีแต่ถามว่าทำไมจะต้องมาทำถึงที่นี่เนี่ยคือเหตุผล เพราะตอนมาคือเป็นทรง A คือแบบโห <laughs> โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แว่นเปิดประตูให้ โอเค ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยทุยจริงๆ ทุยยกล้อเลย